มีมติยึดรถลัมโบกินีของบอย ปกรณ์ดารานักแสดงนะครับหลังพบว่าซื้อรถคันดังกล่าวมาจากผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงเงินของสจลเนื่องจากรถคันดังกล่าวเป็นรถที่ผู้ต้องหาใช้เงินที่ฉ้อโกงมาซื้อโดยเปิดโอกาสให้ชี้แจงเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ได้ พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงได้เปิดเผยว่าปปงมีมติยึดรถลัมโบกินีของนายปกรณ์ฉัตรบริรักษ์หรือบอย ปกรณ์ที่ซื้อต่อจากนายกิติศักดิ์มัทุจัตรผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจลแม้นายปกรณ์จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกทรัพย์สจลแต่คณะกรรมการธุรกรรมเห็นว่ารถคันดังกล่าวเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดของนายกิติศักดิ์หลังจากนี้ก็จะส่งหนังสือให้นายปกรณ์นำรถยนต์มาส่งมอบหากหลบหนีเจ้าหน้าที่จะติดตามยึดรถ ทางนี้นายปกรณ์สามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อพิสูจน์ทรัพย์ว่าได้มาโดยสุจริตเพื่อไม่ให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินได้ขณะที่มีรายงานว่านายปกรณ์รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วและได้เตรียมให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการทางกฎหมาย